E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้เช้าไม่กลัวแล้วนะคะ กลัวตอนหกโมงเนี่ยแหละค่ะ อาจจะไม่ถึงหกโมงด้วยอ้อมก็ไม่แน่ใจคุณผู้ฟังส่งมา สะท้อนแดดแรง เงยหน้าอีกทีสิมา แล้วส่งมาบอกพี่อ้อมสิ ตอนนี้เรายังใช้คำว่าสาทรแดดแรงอยู่ไหมไหนลองกล่าว เพราะจากมุมของคนที่อยู่สุขุมวิทค่ะคุณผู้ฟัง บอกเลยว่าท้องฟ้าเนี่ย ซีกหนึ่งเนี่ยเทาปราด แต่เรามองผ่านกระจกอยู่นะ แต่ในขณะที่เทามันก็จะมีชั้นของสีขาวที่แบบพรืดขึ้นมา จะมองว่าสวยก็ได้ ถ้าจะมองให้โรแมนติกสวยจังเลย ธรรมชาติช่างสวยงาม แต่ถ้าจะมองแบบน่าเกรงขาม เช่นว่าฝนจะเทแล้วฉันจะเปียกหรือเปล่า จะพ้นห้าโมงครึ่งไหมอ้าวใครที่ขับมอเตอร์ไซค์เล็งซ้ายเล็งขวา ใส่หมวกกันน็อกหาที่จอดให้ดี ถ้าตอนที่ฝนตกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถก็อาจจะน้ำเข้ากันไปนะคะ คุณผู้ฟังก็สาทรแดดแรงอัปเดตมานะ ว่าตอนนี้ถ้าดังแดดแรงอยู่แปลว่าสายตาพี่อ้อมไปถึงไม่ดี หรือกระจกของเราคงเป็นสีน้ำตาลอย่างหนักแน่น จนมองอะไรก็ดูเป็นสีคล้ำไปหมดนะคะ เอาใจช่วยให้ทุกคนที่ไม่อยากรถติด ไม่อยากฝนตก กลับถึงบ้านให้ทันก่อนที่คุณจะเปียกกับเปียกไม่ใช่เปียก เปียกแล้วก็ก่อนที่จะมาลอกมาแลกแล้วก็รู้สึกว่าติดค้างกันอยู่บนถนนกันอีกยาวนานนะคะเพราะบางทีมันก็ทำให้เราเหนื่อย เส้นทางของการเดินทางบางทีมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นละแต่รถที่ติดรวมถึงน้ำที่ระบายไม่ทันมันอาจจะทำให้การเดินทางของเราเหนื่อยมากขึ้นเป็นพิเศษ save แบตโทรศัพท์ของคุณไว้ด้วยก็ดีนะคะ ฝากกันบอกเอาไว้ตรงนี้ ส่วนใครที่รู้สึกเครียด ไม่รู้จะทำอะไร และนั่นก็ไปจองหมีเนยไปพบปะกับน้องเนยวันที่สิบเจ็ดสิบแปดเยสีมาหาคิวไปนะคะ ก็ไปกดจองน้องเนยไปเป็นมัมหมี่น้องเนยต่อ ส่วนคนที่ติดตามเรื่องของคดีของตำรวจนะคะผู้ผู้กองนกนะคะกับลูกสาวว่าตกลงเพราะเหตุอะไรถึงมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นจะใช่น้ำยาที่ใช้ล้างห้องน้ำอันนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ก็เขาก็พยายามเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาก็นำเอาผลิตภัณฑ์ล้างท่อที่อุดตันยี่ห้อเดียวกันกับที่พบในบ้านเนี่ยเอามาทดลองว่ามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวยังไงค่อยๆติดตามผลแล้วเราก็จะได้เรียนรู้กันไปก็บางทีสิ่งบางอย่างที่ <coughs> อยู่ใกล้ตัวกับคุณผู้ฟังแล้วก็อาจจะหาซื้อได้ง่าย มันอาจจะทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัวด้วยปริมาณหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่เป็นกรณีศึกษานะคะ อันนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกันส่วนอีกอันหนึ่งที่ฝากติดตามเหมือนกันก็คือเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ สูงแบบจัดเต็มคุ้นๆไหมคะกับออมสินออมสินเขาจัดให้กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนรับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพอเทียบเท่ากับเงินฝากประจำปุ๊บมันไปที่ สอง จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะคุณผู้ฟังจ่ายดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ สิบเอ็ด เดือน เพียงคุณเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล สำหรับบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี ฝากเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลง เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและแน่นอนค่ะ เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ย้ำอีกครั้งนะคะ ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลง จริงๆ ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่แน่นอน มีน้อยก็ฝากน้อย มีเท่าไหร่ก็ฝากไว้ก่อนนะคุณผู้ฟังเอาดอกเบี้ย
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องประดับใส่แล้วปัง ต้องอวตาร เริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บ สูตรเป๊ปยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่น หอมอโรมาติก อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ กับคอนเน่ ห้ารสชาติ Unique all you need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
พุทโธพุทโธเจอกันปกตินะคะกับเติ้ลหอมแล้วสัปดาห์นี้ยังคงเป็นดีเจอั๋นมานั่งอยู่ตรงนี้สามคนนะคะกับปัญหาของคุณจะกี่ปัญหาก็ว่ามา ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม นะคะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องประดับใส่แล้วปังต้องอวตาร เริ่มเจ็บคอ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บสูตรเป๊ปยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่นหอมอโรมาติกอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่กับคอนเน่ห้ารสชาติ Unique All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูง น้ำตาลพร้าว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพร้าวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ดีค่ะ
ฉันเข้าใจ ว่าเราไปกันไม่ไหว จริงๆ มันถึงเวลายอมรับความจริง ถึงรักกันแค่ไหน ก็ต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้ถูกสร้างไว้ให้อยู่ด้วยกัน